มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่3ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี 12การได้มาสำเร็จ 2การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ 12การได้มาสำเร็จ 11 12ตาฉันแล้ว 12การได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด ตาฉันแล้ว 5ขโมยสำเร็จ สุดยอด 12ขโมยสำเร็จ 4การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ชิโย 11ตาฉันแล้ว 12ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ 12โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล สุดยอด ตาฉันแล้ว 4สุดยอด 12 2ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ขโมยสำเร็จ ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ยินดี
ต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี 2การได้มาสำเร็จที่
ได้มาสำเร็จ พิธีมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว 12การได้มาสำเร็จพื้นที่
พิธีมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว 9การได้มาสำเร็จพื้นที่
พิธีมอบรางวัล
3 6 9 12 12 ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ชิโย ตาฉันแล้ว กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล
3 12 ขโมยสำเร็จ 2ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี 4 การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ 12 10
เปิดพิธีมอบรางวัล
11ขโมยสำเร็จ 12 การได้มาสำเร็จ 2ขโมยสำเร็จ 5 12 การได้มาสำเร็จ
มา แล้ว
6ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล
สุดยอดตาฉันแล้ว 7กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ชิโย 11ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว 12ขโมยสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล
สุดยอดตาฉันแล้ว 9ชิโย
Double
12
Double
12การได้มาสำเร็จ
3
9 โปรดเลือกพื้นที่ การได้มาสำเร็จ
ทีมมอบรางวัล
ขโมยสำเร็จ ชิโย การได้มาสำเร็จ
3
การได้มาสำเร็จ
Double
2 โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล
สุดยอด
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ได้เล่นเป็นคนที่3
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
Double 10
การได้มาสำเร็จ
เปิดพิธีมอบรางวัล Double 12 Double 12 Double 4
การได้มาสำเร็จ
10
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
Double 10ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double 12
ขโมยสำเร็จ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
การได้มาสำเร็จ
พิธีมอบรางวัล
โปรดเลือกพื้นที่
พิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว 7กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล ยอด Double 2 5
ชิโย
Double 12
ขโมยสำเร็จ การได้มา
มอบรางวัล 10 ตาฉันแล้ว 10
การได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่
เปิดพิธีมอบรางวัล เจ๋งอ่ะ
การได้มาสำเร็จ
Double 12
การได้มาสำเร็จ
Double 2
การได้มาสำเร็จ
Double 2 10เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว 8
ขโมยสำเร็จ การได้มาสำเร็จ
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล ยอด Double 12 Double 2 11
ขโมยสำเร็จ
เสี่ยงดวง
ชิโย
Double 12
ขโมยสำเร็จ
ตาฉันแล้ว Double 12
โปรดเลือกพื้นที่ การได้มาสำเร็จ
เปิดพิธีมอบรางวัล เจ๋งอ่ะ ตาฉันแล้ว 7กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน